สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนฝึกหัด อยู่กับผมนายณัฐชัยแซ่โง ชื่อเล่นอาร์ม จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มาฝึกในตำแหน่ง editor รับบทเป็นพิธีกรในวันนี้ครับ และเรื่องที่คุณจะได้รับฟังต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมนต์ดำเขมรของสาวภาคอีสานนะครับผม และเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันจะหลอนสุดขีดหรือจะทำให้ทุกคนเนี่ยขนหัวลุกขนาดไหน เราก็จะไปรับฟังกันครับ และเรื่องราวที่คุณจะได้รับฟังต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมนต์ดำเขมร และตอนนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ขอเชิญแขกรับเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญแนะนำตัวครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนุมาละวางนะคะ ชื่อเล่นกรีน มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ ฝึกตำแหน่ง costume ค่ะ
ก็คือวันนี้คุณกรีนจะมาเล่าเกี่ยวกับมนต์ดำเขมรอืม
มนต์ดำเขมรใช่ค่ะ
อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเนี่ย ผมจะสอบถามเบื้องต้นก่อนว่า คุณมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากแค่ไหน
ส่วนตัวก็เชื่ออยู่นะคะ แล้วก็แต่ไม่ได้เชื่อมากแต่ก็แต่ก็มีความกลัว
อืม
แล้วก็ไม่ได้ลบหลู่ด้วย
อ่า ก็คือเราไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ยังมีความกลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ใช่
แล้วก็เราก็จะไม่ไปลบหลู่
ใช่ค่ะ ใช่
งั้นเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยว่าเรื่องราวที่คุณไปประสบพบเจอเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเจอนะคะ เกิดที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ ก็คือคุณสุเทพนี่เขาย้ายเข้ามาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนะคะ
อืม
หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านทาวน์เฮาส์นะคะ ก็บรรยากาศของหมู่บ้านก็จะเป็นแบบว่าติดทุ่งนา
อืม
จะมีความแบบว่าเป็นความเป็นธรรมชาติมาก
อ่า
คุณสุเทพนี่ย้ายเข้ามาในช่วงฤดูฝน
อืมอืมอืม
ช่วงนั้นก็คือช่วงฤดูฝนเราก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าถ้าเวลามันไม่มีฝนใช่ไหมคะใช่ไหมคะจะมีแบบว่าเสียงกบเสียงเขียดอย่างนี้ก็จะร้อง
อืม เพราะว่ามันใกล้ทุ่งนาด้วยอืม
ใช่บรรยากาศก็จะดีมาก แล้วทีนี้ก็อยู่มาก็คือประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็จะมีเอ่อมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ห่างจากบ้านของคุณสุเทพนี้ประมาณ
อืม
สองถึงสาม หลัง
นะ ก็คือแต่ว่าอยู่ฝั่งเดียวกันอืม
ใช่ค่ะ อยู่ฝั่งเดียวกันก็ถัดจากกันประมาณ สองถึงสาม หลังค่ะ
อืม ครับ
บ้านหลังนี้เขาก็มากันห้าคน มีพ่อแม่แล้วก็ลูก ลูกมีทั้งหมดสามคนค่ะ
พ่อแม่ลูก
ก็จะมีลูกสาวสองคน
อ๋อ
แล้วก็
อืม
ลูกคนเล็กหนึ่งคน เป็นลูกผู้ชายค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้เขามาตอนแรกก็บ้านหลังนี้ของเขาคือชื่อของคุณสมานนะคะ
อืมครับครับ
ที่มาใหม่โอเคค่ะ
คือคุณสมาน
แล้วตอนแรกที่เขามาอยู่ประมาณ สองสาม วันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
มาคืนที่สี่คืนที่ห้าเขานอนเขาก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเหมือนคนทุบอะไรอย่างนี้ค่ะ อยู่ข้างล่างบ้านของเขา
อุ๊ยอยู่ล่างบ้านเขาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
เขาก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกิดที่เสียงที่บ้านตัวเองหรือว่าบ้านคนอื่น
อืมครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก มันก็เป็นช่วงแรกๆที่เขาเข้ามา เขาก็คิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากบ้านหลังอื่น หรือว่าใครทำอะไรแถวๆนั้น
อืม
เออ โอเคค่ะ หลังจากนั้นมาเขาก็เขาก็นอนไป เขาก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเขาคิดว่าเสียงมันมาจากบ้านหลังอื่นแล้วทีนี้พอคืนต่อมาเสียงมันเกิดขึ้นอีก
อืมครับ
เขาก็เลยคิดแล้วว่ามันเสียงมันเกิดจากใคร
อืมครับ
เขาก็เลยลงไปดูที่บ้านของเขา ช่วงนั้นมันเป็นช่วงกลางดึก
อืมกลางดึกครับ
เขานอนอยู่ โอเค แล้วทีนี้เขาก็ลงไปดูที่บ้านเขาก็มันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะคะ
ครับ
พอเขาลงไปแล้วแต่พอว่าแต่พอเขาจะเดินขึ้นมาขึ้นเดินขึ้นบันไดที่จะไป
อืม ครับผม
จะไปนอนที่เดิม
ครับ
เขาก็ได้ยินเสียงอีก แล้วสักพักหนึ่งเขาก็หันกลับลงมา
อืม
เพื่อที่เขาจะมองหาว่าจุดจุด
เสียงเนี่ยเสียงมันมาจากจุดไหน
ใช่ค่ะ
ครับ
เสียงมันมาจากจุดไหน เขาก็เลยมองดู เอ๊ะ มันก็ไม่มีเสียงอะไร แล้วเสียงนั้นมันก็เป็นแบบว่าเหมือนพอเขาสังพอเขาสังเกตดู
อืม
เอ่อคุณสมานก็ฟังดูว่าเสียงมันมาจากตรงไหน
ครับ
แล้วคุณสมานก็จะเดินขึ้นไปที่เดิม แล้วก็
อืม
มันก็ได้ยินเสียงขึ้นมาอีก คุณสมานก็เลยกลับมองหันกลับลงมาที่ข้างล่าง
ครับ
มันก็ไม่ได้ยินเสียง เสียงนั้นมันก็เป็นแบบว่าเหมือนพอคนเขาจับสังเกตดู
อื ม
มันก็จะมันก็จะไม่มีเสียงค่ะ
มันก็จะหายไปเสียงนั้นก็จะหายไป
ใช่แล้วพอตอนเช้า คุณสมานก็ได้ออกมาเล่นหน้าบ้านแล้วก็ได้ถามบ้านข้างๆดูว่าเขาทำอะไรกัน
อืม อืมครับ
บ้านข้างๆก็บอกว่าไม่ไม่ได้เกิดที่บ้านเขา แล้วบ้านหลังนั้นเขาก็บอกว่า แต่ว่าเขาน่ะได้ยินเสียงมาจากที่บ้านคุณสมาน
อืม
ใช่ แล้วคุณสมานก็บอกว่าอ้าวผมนึกว่าเกิดที่เสียงเนี้ยมันเกิดที่บ้านของคุณ
ครับ
บ้านหลังนั้นก็เลยแบบว่า บ้านผมไม่ได้ทำอะไรนะ มันเป็นเสียงที่บ้านคุณหรือเปล่าค่ะ
อืม
คุณสมานก็เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะมันเป็นเสียงอะไรที่อยู่ข้างล่างนั้น
ครับ
แล้วทีนี้คุณสมานก็ได้ไปคุยกับคุณสุเทพว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้หรือเปล่าแต่ว่าคุณสมานก็ก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันมีเรื่องผีหรือเรื่องอะไรไหม
ครับ
เพราะว่าบ้านที่เขามาอยู่ก็คือเป็นบ้านแบบบ้านทาวน์เฮาส์แบบสร้างใหม่อะค่ะ ไม่ใช่บ้านบ้านแบบว่าบ้านเก่าๆโบราณที่จะแบบว่ามีเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
คุณสมานก็คิดแบบนี้
อืม
คุณสมานก็เลยได้ติดต่อกับเจ้าของโครงการว่ามันมีอะไรอยู่ที่ใต้ท้องบ้านหรือเปล่า เจ้าของโครงการเขาก็ได้ติดต่อมาหาคุณสมานนะคะ แล้วก็มาดูที่บ้านว่าจุดเกิดเหตุมันคือเสียงอะไรแล้วเขาก็มาดูแล้วเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีเอ่อพวกงูพวกหมาพวกแมวอะไรที่มันอยู่ข้างล่างบ้านหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
บ้านของคุณสมานเนี่ยมันจะมีข้างล่าง ก็คือเขาไม่ได้ถมอะค่ะ มันจะเป็นที่โล่งลงไปเลยใช่ค่ะ
อ๋ออาๆๆ
เขาไม่ได้ถม ทีนี้คุณสมานก็เลยแบบว่าแล้วจะทำยังไง จะหาวิธีแก้ให้หน่อยได้ไหมแบบว่ามันเป็นเสียงดังรบกวนอย่างเงี้ยค่ะเจ้าของโครงการก็เลยบอกว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าคือมันเข้าไปได้มันก็ต้องมันก็ต้องออกมาเองได้แต่ถ้าแบบว่ามันออกมาเองไม่ได้ก็คือต้องปล่อยมันเข้าให้มัน
ครับ อืม ครับผม ครับ ให้มันอยู่ในนั้น
นั่นแหละค่ะ
แต่คือผมเข้าใจคุณสมานนะที่แบบว่าความคิดเขาที่แบบว่าเสียงเนี่ยมันเกิดในบ้านเขาแต่เขารู้สึกว่ามันอาจจะมาจากบ้านหลังอื่นเพราะว่าถ้ามันเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยไม่ว่าข้างบ้านเราจะทำเสียงอะไรเนี่ย
ใช่ มัน
มันจะส่งมาถึงบ้านเราอืมอืมมันติดกันมาก
ใช่มันมันติดกัน แม้กระทั่งเสียงซักผ้าเครื่องซักผ้าเรายังได้ยินเสียงใช่
ใช่ใช่มันเหมือนแบบเสียงนั้นเนี่ยมันมาแบบมันอยู่ที่บ้านเราจริงๆอ่าอ่าแต่คือเสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเกิดขึ้นจากใต้บ้านอีกทีหนึ่งถูกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นมันเป็นเป็นเสียงแบบเขาเรียกว่ายังไงอะกุ๊กกุ๊กเหมือนคนเอาอะไรไปตีใช่อะใช่
เหมือน ไปต่อไปทุบอะไรสักอย่างอืมอืม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เจ้าของโครงการก็คือเขาให้ผู้รับเหมาที่แบบว่ามาดูแลเรื่องบ้านนะคะ
ครับ
แล้วผู้รับเหมาเขาก็เลยได้เอาแบบว่าเอาไม้หน้าสามอะค่ะตีตีที่พื้น
อืม
ให้มันอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในตีแล้วมันจะออกมาหรือเปล่าทีนี้พอเขาตีไปแล้วหลังจากนั้นก็มาก็คือไม่มีเสียงดังแล้วคุณสมานก็เลยเริ่มอ๋อโอเคแล้วมันไม่มีเสียงแล้วก็คิดว่ามันจะหายไปแล้ว
อ่าครับ ครับ ครับผม ครับ
แล้วพอผ่านไปประมาณคืนนึงนะคะก็ยังได้ยินเสียงเหมือนเดิม
อ่าเสียงก็กลับมาใหม่
ใช่ค่ะ
อืมอืม
คุณสมานก็เริ่มคิดแล้วว่ามันคือเสียงอะไร เขาก็ได้คุยกับภรรยาของเขานะคะว่ามันเกิดจากอะไรคุณสมานก็เลยไปเล่าให้ภรรยาฟังก็เลยคุยกันเรื่องนี้ว่าเราจะเอาเอายังไงกันดี
อ่าครับ ครับ
แบบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะทำยังไงมันเสียงดัง
ครับ
จะย้ายบ้านก็ไม่ได้เพราะเพราะว่าตัวเองอ่ะเพิ่งเข้ามาด้วย
อืมอืมอืม
คุณสมานก็เลยเออไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นที่เขาทำนาทำอะไรอยู่แถวนั้น
ครับ อืม
ว่าบ้านหลังนี้เคยมีอะไรหรือเปล่าเคยมีเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
อื
ทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยบอกว่าก็ตั้งแต่อยู่มาก็ไม่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีเรื่องอะไรไม่มีใครตายหรืออะไรอย่างนี้มาก่อน
ม ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยบอกว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นก็คือจะเกิดเฉพาะที่เป็นแบบว่าบ้านที่มันเป็นแบบบ้านโบราณโบราณเหมือนที่คุณสมานเขาคิดตอนแรกอะค่ะว่าบ้านหลังนี้ก็คือเพิ่งสร้างมาก็ไม่น่าจะมีอะไร
อืมอืมอืม ใช่ครับ อืมอืม
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกอาจจะคิดไปเองหรืออาจจะมีอะไรก็ได้แบบว่าที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าชาวบ้านก็ไม่เคยเจอ
อืมครับ ไม่เคยเจอ
ที่หมู่บ้านแห่งนี้คุณสมานก็มีภรรยาใช่ไหมคะภรรยาของคุณสมานนี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเจ๊แบบชอบวีนแบบว่าคำพูดเขาก็จะเป็นแบบว่าเสียงอะไรวะอะไรอย่างนี้ปากไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ครับ อืมเป็นแบบคำพูดดูแรงรุนแรงรุนแรงอืม
ใช่ใช่ค่ะเขาก็เลยพูดแบบเป็นเสียงอะไรวะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
คุณสมานก็เลยเออได้ติดต่อหาแม่ของตัวเองว่า
ครับ
เออบ้านนี้มันก็เลยเล่าให้แม่เขาฟังว่าบ้านนี้มันเป็นยังไงเวลามาอยู่แล้วมันได้ยินเสียงนั่นนู่นนี่แม่ของคุณสมานก็เลยได้แนะนำหมอผี
อืม
หมอผีคนนั้นก็คือจะมีลักษณะตัวผอมๆแล้วก็ผิวไม่ได้ขาวมาก
ครับ
ผิวผิวคล้ำๆหน่อยนะคะเอองั้นขอย้อนเล่าไปอีกนิดนึงนะคะก็คือช่วงที่คุณสมานได้ไปปรึกษาได้ไปถามกับชาวบ้านน่ะชาวบ้านก็เลยบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแนะนำให้ไปหาพระให้พระมาเออ
อา ครับ ครับ อา ครับ พรมน้ำมนต์ครับผม
ใช่ค่ะพรมน้ำมนต์เพราะว่าเป็นบ้านที่ตัวเองเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ด้วย
อา
ทีนี้คุณสมานก็ได้ไปเออเขาเรียกว่าไงอัญเชิญเหรอคะ
ครับผม
นิมนต์พระมาเออนิมนต์พระมาแล้วก็มาไหว้มา
นิมนต์พระมา มาพรมน้ำมนต์เหมือนขึ้นบ้านใหม่อีกทีครับผม
พรมน้ำมนต์ที่บ้านใช่ค่ะ พระท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมากค่ะก็แค่แบบว่าอวยพรให้อยู่บ้านให้อยู่ได้ร่มเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลังจากนั้นมาก็คุณสมานก็ไม่ได้ยินแต่ว่าคืนต่อมาก็คือยังได้ยินอยู่เหมือนเดิมแล้วก็
อา ครับ อืม อ๋อเสียงมันก็กลับมา เหมือนมันหายไปสักพักหนึ่ง แล้วมันก็กลับมาใหม่
ใช่ค่ะแล้วก็มารอบนี้ก็คือดังขึ้นกว่าเดิม
อืม
คุณสมานก็เลยมันไม่ไหวแล้วก็เลยได้โทรหาแม่ของคุณสมานเอง
อาก็จะกลับไปตอนที่ได้โทรหาแม่แล้วก็แม่ก็แนะนำหมอผี
ใช่ค่ะใช่ ใช่แนะนำหมอผีแล้วคุณสมานก็ตอนแรกก็ไม่ได้จะอยากสนใจเรื่องนี้หรอกค่ะแต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่แนะนำมาแล้วตัวเองก็มันไม่มีวิธีแล้วที่จะทำให้แบบว่าเสียงมันหายไปก็เลยได้ติดต่อหาหมอผีคนนี้มาหมอผีคนนี้ก็เลยมาทำมาทำพิธีที่บ้านของคุณสมานนะคะแล้วหมอผีก็บอกว่าเออบ้านหลังเนี้ยมันมีคนทำของไว้นะ
ครับ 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 อืม
ใช่ค่ะภรรยาของคุณสมานก็เลยคุยกับคุณสมานว่าแล้วใครจะมาทำของใส่เราเราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครมาก่อน
อืม ครับ
ใช่เขาก็เลยสงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะแล้วใครทำของไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าคุณสมานกับภรรยานี้ไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครเลย
อือ ๆ ๆ ๆ
ใช่ค่ะหมอผีก็ทำพิธีแล้วก็ในพิธีของหมอผีคนนี้ก็จะเป็นแบบว่าภาษาเขมรนะคะ
อา ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นหมอผีเขมร
อืม
แล้วทีนี้หมอผีพอทำพิธีเสร็จใช่ไหมคะหมอผีก็ได้พูดกับคุณสมานแล้วก็ภรรยาว่าบ้านหลังนี้มีคนทำของไว้ไปทำอะไรไว้หรือเปล่า
ครับ อืม อ
ทีนี้ภรรยาของคุณสมานก็เริ่มคิดแล้วว่ามันเกิดได้ยังไงใครทำของแล้วทีนี้พอหลังจากที่หมอผีไปคุณสมานเขาก็เลยแบบว่าก็รู้อยู่ว่าภรรยาของตัวเองเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยย้อนกลับไปถึงตอนที่แบบว่าตอนที่แบบว่าตอนมาดูบ้านใหม่ๆมาดูบ้านใหม่ๆก็คือก็คือตอนนั้นน่ะมันจะมีเอ่อคนที่เขาสร้างบ้านนะคะผู้รับเหมาคนที่เขาเป็นกรรมกรอย่างเงี้ย
ืม อืม ครับผม อืม ก่อน ครับ
เขาสร้างบ้านใช่ไหมคะแล้วเขาก็แบบว่าตากเสื้อผ้าแบบว่าผ้าถุงอะไรกางเกงในอย่างเงี้ยตากเต็มบ้านที่ที่ว่าคุณสมานจะมาใช่ค่ะ
เขาต้องมาอยู่ อาๆ
แล้วก็ภรรยาของคุณสมานก็เลยพูดไปว่าจะมาทำอะไรอย่างนี้ได้ยังไงทำไมเอาเสื้อผ้าเอาอะไรอย่างนี้มาวางไว้แบบนี้นี่เป็นบ้านฉันนะฉันจะซื้อแล้ว
อืม อือ ๆ ๆ
แล้วคนที่เป็นกรรมกรนะคะก็คือเขาเป็นแฟนกันเป็นใช่ค่ะเขาเป็นแฟนกัน
อื ม ครับ
แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนไม่ใช่คนไทยนะคะเหมือนจะเป็นคนเขมรคำพูดคำจาเขาจะไม่ค่อยชัดจะเป็นแบบว่าเหมือนคนเขมรเลย
ครับ อืม อืม ๆ
ทีนี้ใช่ค่ะแล้วทีนี้คุณสมานภรรยาของคุณสมานก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นสองคนนี้แหละค่ะที่ทำของใส่เพราะว่าภรรยาของคุณสมานก็ว่าเขาไปแรงอยู่
อื ม อืมอืมอืม
เธอจะมาทำอะไรกับบ้านฉันอย่างนี้ก็คือพูดไปแรงมากอะค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ติดต่อหาหมอผีคนนั้นให้มาทำให้มาเอาของออกให้หน่อย
อืม
ใช่แล้วตอนที่หมอผีมาเอาของออกนะคะเอ่อคุณสมานแล้วก็ภรรยาก็ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะเพราะว่าเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าถ้าสมมุติว่าหมอผีมาเอาของออกก็คือเราห้ามอยู่ในที่จุดเกิดเหตุนะคะเพราะว่าเดี๋ยวของจะเข้าตัวเราใช่
อืม อืม ของมันจะอ่าครับครับ
แล้วทีนี้ก็เอาของออกแล้วก็นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รู้ว่าบ้านหลังนี้ก็คือทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดจากที่แบบว่าสองภรรยานี้ทำของใส่นั่นเอง
อืม อืมก็คือสองภรรยาที่เป็นเขมรทำของใส่
ใช่ค่ะที่เป็นกรรมกรที่มาทำบ้านนั่นแหละค่ะ
ครับ อืมก็คือหลังหลังจากที่ไอ้สองเอ่อแฟนกันเนี่ยที่เป็นเขมรที่เป็นแฟนกันเนี่ยเขาทำของใส่ปุ๊บหมอผีก็มาเอาของออกไปให้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ ใช่ค่ะเอาของออกแล้วทีนี้ก็คุณสมานก็เลยแบบว่ารู้แล้วว่าจุดสาเหตุนี้มันเกิดจากอะไรเกิดเกิดเกิดจากสาเหตุที่ว่าภรรยาของตัวเองก็ปากไม่ดีด้วยแหละ
อืม ครับ
แล้วก็กรรมกรสองคนนั้นก็ไม่ควรที่จะเอาเสื้อผ้าเอาอะไรมาวางอย่างนี้ใช่ก็คือไม่มีใครคิดหรอกนะคะว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแบบว่าถ้าเราพูดอะไรไม่เข้าหูเขาแล้วเขาจะมาทำของใส่เราใช่
มามาใช่มาแขวนไว้ ทำของใส่อืม
มันก็น่ากลัวมากเลยนะคะกับเหตุการณ์นี้
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
นะก็จะมีประมาณนี้
ใช่ค่ะประมาณนี้
ครับเอาแล้วหลังจากที่เรื่องราวมันจบแล้วสองเขาเรียกว่าแฟนที่เป็นคู่เขมรเขาได้มาขอโทษขอโพยแบบว่าขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่มีค่ะก็คือเขาทำบ้านให้เสร็จแล้วแล้วเขาก็
อ๋อไม่มี เอา อ๋อไปเลย
ไปแล้วไม่ได้เจอกันแล้วก็คือเอ่อคุณสมานกับภรรยาก็คือเข้ามาอยู่หลังจากที่บ้านเสร็จแล้วก็คือไม่ได้เจอกันกับเอ่อกรรมกรสองคนนั้นแล้วนะคะเพราะว่าเขาคือ
อ๋อ อืม อืมก็คือน่าจะเป็นช่วงช่วงเวลานั้นแหละที่โดนทำของใส่ที่เขาไม่ได้มาอืมก็คือมันก็จบได้ด้วยดีเพราะว่าหมอผีเนี่ยก็ได้มาเอาของออกไปให้แล้วหลังจากนั้นคุณสมานกับภรรยาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจอเรื่องอะไรร้ายแรงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้เจอเรื่องอะไรร้ายแรงแล้วแล้วก็อยู่บ้านด้วยกันแบบมีความสุขแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วใช่
อืม อืม สรุปง่ายๆก็คือโดนทำของใส่แต่ว่าของที่ทำใส่เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียต่อบุคคลแต่ว่ามันทำให้เกิดความรำคาญมากกว่าอืมเพราะว่ามันเสียงดังทุกวันทุกวันมันก็อยู่ไม่ไหวเนาะ
สร้างความรำคาญใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืมอืมผมถือว่าน่ากลัวนะเรื่องพวกเขมรมนต์ดำอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็คือถ้าเขาทำอะไรที่มันไม่ใช่แบบว่าสร้างความเสียงดังน่ารำคาญแต่ว่าเป็นทำของใส่ตัวอย่างเงี้ยก็
อืม
จะน่ากลัวขึ้นไปอีกใช่ใช่
ใช่อันนี้อันนี้ก็จะอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเขมรมนต์ดำถือว่าเป็นของของแรงอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับผมใช่ใช่ อืมแต่ที่จริงผมว่ามันก็ไม่ควรนะเพราะว่าเราเอ่อสองแฟนเอ่อคู่แฟนคู่นั้นเนี่ยเขาก็ทำผิดจริงๆ
ใช่ใช่
อืมการที่เอาอะไรไปแขวนในบ้านที่ถึงแม้ว่าเราจะมาทำมันยังไม่เสร็จก็เหอะแต่ว่า
อืม
เวลาเขามาตรวจมันก็ไม่สบายใจ
ใช่
นะครับมันก็ไม่ดีเลยนะนะคะทุกโค
ใช่ค่ะ
เออประมาณนั้น ก็สรุปเรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับอ่ะผมก็ต้องขอบคุณประสบการณ์ดีๆ
ใช่ ค่ะ
นะครับ จากที่มาแชร์กันว่าประสบการณ์สุดหลอนของคุณเอ่อคุณกรีน
ค่ะ
นะครับผมอ่ะผมฝาก contact ไว้หน่อยครับว่าจะขึ้น ไอ จี อะไรให้กับกล้อง
ก็ขอฝาก contact ไว้หน่อยนะคะ ไอ จี Green Onuma นะคะ G R E E N underscore แล้วก็ O N U M A ค่ะ
อืมครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ค่ะ
อืมน่ากลัวจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับคุณกรีนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ